โอมะจำเริญสีสีจงรุ่งสีจงเรืองมียศถาบรรดาศักดิ์อากฐานชื่อเสียงโด่งดังดังพระอาทิตย์มีผิวพรรณผ่องใสสวยงามมีออร่าเสน่ห์อ่อนหวานดังพระจันทร์มีความกล้าหาญชาญชัยขยันหมั่นเพียรดังพระอังคารมีวาจาอ่อนหวานสาลิกาลิ้นทองค้าขายร่ำรวยดังพระพุธมีสติปัญญาดีภูมิปัญญาดีครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ดังพระพฤหัสบดี มีเสน่ห์เมตตามหานิยมหาเงินเก่งเงินทองไหลมา ลางไหลเอิบทั่วธารารอบทิศดังพระศุกร์มีอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดิน ดังพระเสาร์มีศักดาเดชมีอิทธิพลเส้นสาย connection ดังพระราหู มี sixth sense ญาณวาสนาโชคลาภวาสนาดังพระเกศโอมนะโมเมสัพพเทวานังสัพพคารหะจะเทวานังสุริยังปมุญจทาสาสีภูโมจะเทวานังพุทโธลาพังพระพิสติชีโวสุกโรจะมหาลาพัง โสโรราหูเกตจะมหาลาพังสัพพพยังวินาศสันติสัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติลัคนาอรหังวันทามิสัพพทาเอเตนะมังคลาเตเชนะสัพพาสุทิภวันตุเต